สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ สาม นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยนะคะ คันนี้เป็นบุ้งกี๋สามคิวค่ะ วันนี้มาทดสอบตักหินนะคะ คันนี้มีฟันด้วยนะคะสำหรับใครที่ใช้งานท่าทรายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนแขนนะคะคันนี้แขนยกได้อยู่ประมาณสามเมตรเก้าสิบนะคะ ถ้าลูกค้าด้านเกษตรนะคะ ต้องการเอาไปใช้งานอยากต่อแขนเพิ่มนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ สนใจนะคะติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ตัวแขน standard นะคะ ก็จะสูงอยู่ที่สามเมตรเก้าสิบนะคะ ตัวนี้เป็นบุ้งกี๋ บุ้งกี๋เดิมเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หกสูบค่ะ สภาพดอกยางนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวรุ่นรถนะคะ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ สาม คันนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ